เกาะลันตา น้ำมันเข้มนะ
ไม่เคยครับว่าเลยเคยยุ่งนี่เลยตุ้งนี่วัวยินจะมาวันคำเพ่ไปนั่นบันบังอยู่แถวนั้นเลย
อ่า อ๋อบ้านบ้านอยู่ก่อนคำคำแพร่
ใช่
อ๋อ ผมนึกว่าข้ามแพร่ไปแล้ว
แต่ว่ามาบันบังอยู่ซุ่มเป็นนุ่นเยอะอย่ามาก่อนคำเพ่แต่ว่าไม่มีซอยขว้ามืออะทางขว้ามือไปบ้านบังไว้บ้านบังติดเล่
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่ามันละ
เคเคเรือ เคเรือออกไปกอลันตาได้ตัวตัวเคเรือหรอก
มันติดเล่เห็นมองมันติดเล่เหมือนแบบว่าเป็น
ติดเล่ เป็นบางกงกลาง
ป่ากงกลาง อ่าอ่าอ่า
เออบางกงกลางก็มีฮาดกันนะไม่ใช่ฮาดกันนะ
อ่าอ่าอ่า
คือไม่รู้ไม่ลงข้าวบางนู้นเลยบ้านบางนู้น
อ๋อนั่นแหละผมเลยงงเอ้าอย่างน้า
นี่นะ
ไม่ผมนึกว่าอยู่ขามขามแพร่ไปแล้ว
ข้ามเพมานี่
ไม่ข้ามที่
ข้ามเพบางไม่ได้บางไม่บางไม่เคยจบไปบ้านนู้นมันบางนายโยวะแต่ว่าพูดถึง มันอิงมันนี่เลย เป็นหน้านี้เลยธรรมชาติ
ผมเคยคุยกับฟาว